มันก็สิมีภูหลวง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง adisorn สกลนครนะครับ
ภูผาเหี้ย
ตอนนี้เราอยู่กับคุณตาชาญและ
ภูพระเอกแต่ว่าเลยตอนนั้นไปมันจะเป็นภูโกภูเกาะภูลานกอยภูอย่างต่อๆไปอีก
และปู่ผ่องนะครับ อืม
เอามันเป็น
น้องนิวตั้งจากเครื่องนี้
มันเป็นภูเขาสลับซับซ้อนน่ะนะ
ครับ
อ่ามันเป็นภูเขาสลับซับซ้อน ไปทางพี่ก็สิมีภูตากม่องภูหยังล่ะข้ามลงไปพู้นแหละจนฮอดอำเภอนาแก
สองตาคุย
อืม
ไปทางพี่ก็สิไปทางอำเภอเขาวง
กันแล้วก็
อืม
คือคนสมัยแต่ก่อนน่ะ
แล้วก็อะไรนะ ดูวิว
สิออกจากบ้านนี่ไปก็ต้องย่างสิไปไส
ย่างย่างแล้ว
ไม่ไม่สองตาคุยกัน
อืม
ไปเขาวงต้องย่างแล้วไปนี้นี่
แล้วก็ ดูวิว อ่าสองตาคุยกันแล้วก็ดูวิว
จักมื้อครับไปฮอดเขาวง ไกล
เขาวงก็มื้อหนึ่ง
มื้อหนึ่ง
อ๋อแล้วก็ดูวิว
ผู้ไกลเติบ
ฮอด
ชาวบ้าน
อยู่กับเมือง
ไกลเติบเนาะ
มื้อหนึ่ง
ประมาณนั้นนะ
สมัยก่อนเนาะ
ไป
อ่านกก้า
ใกล้ใกล้ที่สุดคือไปเตางอย ไปตอนเช้าเที่ยงก็ฮอดย่างน่ะ
อืม คุณ คุณตาชาญเกิดอยู่กกอก หรือมาเป็นเขยกกอกครับ
เกิดอยู่นี่เลย
อือ เกิด
เกิดอยู่นี่ แม่อยู่นี่พ่ออยู่ในอำเภอนาแก
อืม อืม
เออพ่อเป็นพระธุดงค์มาได้เมียอยู่นี่
วิวสวยนะคะ
อ๋อ
อ่าพ่อดองคุยกันนั่งคุยกันนะคะวิวสวยๆ
ครับสำหรับคลิปนี้ตาก็ขอลงคลิปเพียง แค่นี้นะครับ
อ่าท้องนาแล้วก็ภูเขาด้วยนะ
ถ้าหาก นั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอให้เอฟ
มุมนี้ดีมากเลยเนี่ยมีที่
ซีทุกคน
ก็คุณตาชาญนะครับ
นั่งนะคะ
จงมีความสุขความเจริญนะครับ
มาได้
ก็ขอให้
แฟนอยู่ที่นี่นะครับ ก็เลยมา
มากดกดเลย
ตาชาญก็เกิดที่นี่นะครับ
เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัตินึกคิดสิ่งไหนก็ขอความมุ่งมั่นปรารถนาจงสำเร็จแก่
กดเลย อ่า
เอฟ ซี ตาชาญทุกคนนะครับ
พอจองเอาดินแม่น
สวัสดีครับ
<chuckles>
เบิด
เนาะ อัน อันนี้เป็นมูล มูลพ่อเลยแม่นบ่ครับคุณตาชาญ
เออ
แม่น
อ๋อ มูลคุณ
พอ
ย่าย่า
พ่อเฮ็ดไว้ให้นะครับ
พอมาจองไว้
ครับ
ที่แรกที่แรกน่ะอยู่ติดทางดำ
อืม
อยู่ติดทางดำ
Good afternoon member จ้า
เพิ่นเครียดว่าพ่อเฒ่าให้หน่อย
อ้าว
อืม
อ่าอ่า
ก็เลยมาจองเอามาถางมาจองเอา
เอาใส่ให้ย่า เอาเอาเครื่องเองก็ได้ย่า
ตั้งแต่สมัย
อืม
ทางดำตัวนี้บ่
อ่าทางดำทางดำมองอันมองหน้าหน้าร้านค้าหน้าพ่อเติ้นหน้าหน้ากระแตนะหน้าลุงเตนะ
เนาะ ครับ
เออนั่นล่ะแบ่งกันนั่นล่ะ
อืม
เพราะว่าแม่ของแม่ของของญาติฝ่ายนั้นเป็นเป็นเป็นเอื้อยแม่ข้อยก็เลยแบ่งมันแต่ว่ามันน้อยแล้วก็เลยมาจองเอาเบิดแถวนี่
วิวสวยสวยพี่น้องเบิ่งดูวิวงามขนาด
อืม
อืมจองเอาเบิดมานี่ก็เป็นร้อยสองร้อยปี
เป็นคนขยันมากนะครับได้นาตั้ง
Welcome to enjoy นะคะ
พื้นที่ตั้ง สิบ ไร่เนาะ คนสมัยแต่กี้นะครับ
โอ๊ตก็มาแล้วนะคะ
ขยันมาก
แต่ก่อนมันคือเราถางเราเฮ็ดไร่เลื่อนลอยได้
วิวสวยสวยทุกคน
อืม
เราจะเอาเสียมโจกนี่ขุดเอาเด้
แม่นอยู่ครับ
แล้วก็ใช้ควายไถ
มุมนี้เหมาะมากเลย
อืมกว่า กว่าสิได้ไร่หนึ่งเนาะ ควายไถสมัยก่อน
อ่า
ผมยังทันอยู่นะครับ
เอา
หลบ
มันอึด
<chuckles>
หน่อย
ข้าว
นะจะบินเนาะ
แม่หยังบ่เฮ็ดน้อยกับหมูป่ามากิน
ใครที่เข้ามาใหม่นะคะฝากกดไลค์กด
อืม
นกเขานี่เป็นพันเป็นร้อยเป็นพันแต่ละมื้อแต่ละแลงน่ะ
แชร์แล้วก็กดติดตามช่อง Ember Studio ด้วยนะคะ
ครับ
แตกวึ่นวึ่น
ไปดูเขาถอนกล้าใช่ปะเดี๋ยวแอดเอ็มพาไปดูข้างล่าง
มันหลายอีหลี
หลาย
ก่อนน่ะสัตว์ป่ามันหลาย
หมูป่าหลายเนาะ มากินข้าวอีก
อ่า
แม่น
จักสิได้กินข้าวหรือสิได้กินหมูป่า <chuckles>
เอาอันตาแตงแตงบ่วงเอาหมูป่ามันมันตัวนี้มันเป็นหนองเลย
ครับ
มันเป็นหนองอืมมันเป็นหนอง
อืม
มันเป็นหนองอยู่หั้นหนองหนึ่งอยู่นี่หนองหนึ่งตาเฮ็ดนา
อืม
หมูป่านี่เป็นร้อย
ปล่อยให้ตากับปู่คุยกันนะครับเนาะ
หน่อไม้ก็หลายเนาะคุณตาเนาะ พู้นน่ะ มีแต่กอไผ่ไผ่
โอ้หน่อไม้ก็หลายนั่นแหละ อืม
หน่อไม้ก็หลาย
อันนี้ปลูกเอาได้นี่
อ่า อันนี้ปลูกเอาบ่ครับ อ๋อ
นี่นะเอา เอามาแต่เมืองเลยนี่นะ
อืม
อันเพิ่นมาขุดสาเพิ่นมาขุดสานี่ก็
ไม้ฮวก
เออไม้ฮวก
ไม้ ไม้ฮวกบ่ครับ
ไผ่ลวกนี่
ไผ่ลวก
ลวก
ไผ่ลวก
ปลูก ปลูกเอาไว้เฮ็ดอัน เฮ็ดอัน
ลงไปดำนากับ
คันรั้ว
อันนั้นทหารเอามาให้อันนี้
เขาได้สิ อ๋อเขาหลกก้านะคะ
อ๋อทหารเอามาให้
เอามาให้
ก้าเสร็จก็น่าจะไถแล้วก็ดำ
สามารถที่จะมาทำรั้วได้นะครับรั้ว
โอ้ท้องฟ้าแจ่มมาก ไปดำนาค่ะเขาถอนกล้ากันอยู่นะเหลือแปลงนี้แปลงเดียวแล้วนะคะ
อันนี้คุณตาอั่น เฮ็ดรั้วบ่ครับ
ว่าว่าสิมาเฮ็ดอัน
หมดแล้วนะคะ ถอนอันนี้เสร็จแล้ว
เสาเถียง
อ๋อ สิเฮ็ดเสาเถียงนะครับ
อืม อืม
ถอนเสร็จ
ก็พอดี
จนดอกแล้ว สิดอกแล้วนะครับ <laughs>
เออ ก็ก็พอดีเนาะ มันบ่ทันได้เฮ็ดก็ปีกายปีก่อนล่ะตัดมาไว้
มัน มันแม่นไม้เนื้อแข็ง
อืม
สวัสดีนะคะว้าวสวัสดี
แต่เพิ่นว่าอีพ่อเฮ็ดเสาเถียงลงแหน่นะว่าเฮ็ดเถียงนอนอยู่กลางน้ำแหน่นะว่าใกล้ๆหนองน้ำเลยตัดญาติมาตัดมา
เนาะๆเออ เฮ็ด อั่น เถียงกลางน้ำ อ๋อ เพิ่นเฮ็ดเสาเถียงกลางน้ำ
มาก็พอดีมีปัญหากับน้องเฮียหลานเฮียแล้วก็เลยพิมพ์ไว้นี่ล่ะ
ครับ
จับเด็กลงโคลนดีกว่าแม่ซีเนี่ย อย่าว่าเด้ออย่าว่าเด้อเราทำงานนะคะ
<chuckles>
ไม่เคยลงนาเลยเนี่ยเด็กเนี่ย อุ้ยเคยแล้วต้องมีดำนา
ยังเหลือจักไร่ครับตาชาญครับ
ดำเป็นไหมคะดำเป็น
อัน
เบิดแล้ว
นี่แหละ
นี่นี่ลงไปดำนี่ยังไม่ได้ลงไปเลยดอกนะ
อันแล้วกล้านี่สิลกออกเอาไว้ดำตานี้
ก็คุยกันกับผู้ใหญ่เออลกออกตามตาครับ
ดำปิตา ดำดำปิตานี่ อ๋อ
ก็สิจงไว้อันจงไว้ที่งามๆให้ผู้ใหญ่บ้านเพิ่น
ครับ
อืมอันนี้ก็สิไถดำนะ
เก็บไว้แซมแหน่เด้อครับตา <chuckles> เผื่อมันตาย
เออ
หายากเดะครับ <chuckles>
นี่ จงไว้ตัวนี้แล้วนี่
เอาให้หมด เอาให้คนอื่นหมดแล้วตัวเองข้าวตายบ่มีแนวแซม นะ <chuckles> แม่ผมนี่เป็นประจำเลย <chuckles>
ตาย
บ่ตายเนาะ แต่ แต่ว่าข้าวตาชาญ
มัน
อั่นมันเป็นกีบ
คันแม่นได้ดำเนี่ยบ่เป็นหยังเดะ
อืม บ่เป็นหยัง
คันได้ดำมันน่ะ
อ๋อ
ปลอดภัยเลย กับกะปูบ่มีน่ะปลอดภัยเลย
อัน หอยหอยก็บ่มีแต่ว่ากระปูนี่ก็คันเราเป่งน้ำออก
อืม ครับ
เป่งน้ำออกเบิดนี่กระปูมันก็สิ
บ่ต้องเป
มันก็สิบ่กัด
บ่ต้องเปงมันสิเกิดหญ้า
อืม มันสิบ่มันมากัดต้นข้าวเราเนาะ
บ่
เอาอันนั้น
อันนั้น
โพลีดอนกับแค่ข้าวเหนียวปล่อย
<chuckles>
อืม
ลงเลย
อันจั่งซั้นแหล้วข้อย
เสร็จ
อืม
ข้อยเฮ็ดนาอยู่ข้อยเฮ็ด
เรียบร้อย
เออ
นาอยู่อำเภอเลิงน่ะ
อือ
โพลีดอนกับข้าวเหนียวครับ
อืม
กอย ๆตอนแลงมากบร้องเขียดร้องไปแล้ว
เออ นั่นแหละ
ซิดสะดิด ๆ ใส่เลย
อืมเบิด
เฮ็ดตามนั่นเนาะ
<chuckles> ครับผม จัดการกะปูนะครับ มันกัดกกข้าวนะครับ
คิดเสียดายอยู่คิดเสียดายที่ตรงนั้นโอ้ย
เลาะป่ามันนี่
อืมแม่นเบิดแหละลงมาฮอดกอ
อืม
เฮ็ด
ไผ่พู้นน่ะ
เฮ็ดไร่นาได้เลยหั้นเนาะ
อืม
เออ
เฮ็ดไร่นาได้เลยนะ
อัน อันกกกล้วยตามคะน้าน่ะ คุณ คุณตาปลูกไว้เองบ่ครับ
เออตั้งแต่ปลูก
น้าแตปลูกนะครับ
อืม
ปลูกกกกล้วยนะครับ กลางคะน้านะครับ
อืมกกกล้วยปลูกกกกล้วยปลูกหวายปลูกอันนั้นหมู่นี้มันมันบ่ดูให้เลย
อืม
โอ้คันมันมีเมียนี่
<chuckles>
ข้อยว่าผู้ใดทนอยู่นำมันได้นี่
<chuckles>
ก็สิไคอยู่
ทนบ่ได้หคนดู๋ผู้ขี้คร้านมันทนบ่ได้
อ๋อ เออ คนขยันครับคนขยัน
มัน มันก็บ่
เออคนดู๋ก็ใจ
มันก็บ่แม่นจั่งซั้นนะมันบ่นิ่งจั่งซั้นนะ
ใจมันก็ใจมันก็
อันยามยามมันยามมันจะหายมันสิเว้าใส่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บพู้นน่
<chuckles>
นั่นแหละมันคนแนวนั้นแหล้วมันคนขยัน
ะ
เออเป็นคน
มันต้องใจร้าย
อา
ขยันครับ
ต้องใจร้าย
อา
แต่ แต่อันเว้าเพิ่นอาจสิเป็นคนจริงใจก็ได้ครับอ่าเป็นคนแบบมีหยังก็เว้าหั้นนะครับ
อยากให้ได้อยู่อยากให้ได้มี โอ้ลุงจิมมี่
เนาะ
เอาเอาแกลลอนเอาเอาแกลลอนแล้วก็หรือมองลุงจิมมี่
ฮะ ลุงจิมมี่จะลงสระเหรอ
นี่นี่แกลลอน
<chuckles> โอ้
เออ ไปถ่ายมึงดูบัดนี้
ปู่ผ่องจะไปลุยสระไหมครับ <laughs> ลุยขึ้นบ่ไหวนะครับ
โอ้ย บ่ลุยแล้วขึ้นบ่ไหวดอกเออย้านจมอยู่
ลงไปแล้วจมเดะครับเนาะ <laughs> ต้อง ต้องให้ลูกให้หลานหาให้กินเด้อครับ นะ ตอนนี้นะครับ
คน น้อยน้อยแนวนั้นมันเบาเดะตนโต
เนาะ อัน หา หาให้กินอันจนอันลูกก็ใหญ่หมดแล้วนะครับ ตอนนี้ต้องเปลี่ยนกันหาแล้ว
โอ้ยสร้าง
<chuckles>
สร้างเว้าใหญ่เบิดแล้วเป็นฝั่งเป็นฝาเบิดแล้วนี่บ่
เออ ครับผม ไปหางมปลา
ผู้ใดก็ได้
ใส่มองนะครับ กว่าลูกสิใหญ่นะครับ ผมก็
ครบเบิดนั่นแหละ
ใหญ่มาได้
หา ใส่ก็เมื่อยหาใส่แล้ว ใส่ลูกยังน้อย
อืม
กบเขียดบ่ได้หา
ครับ
โอ้ย
อืม
หลายเดะแต่กี้บ่แม่นมันธรรมดาเดะแนวกิน
เนาะ
กบเขียดปูปลาหมู่นี้
กบเขียดปลา ปู เราลงไร่ลงนา นอกจากเฮ็ดเวียกแล้วก็ได้แน แนวของมากินนำ
เออ
<chuckles> บ่ได้ไป อันนั้นเนาะ บางทีก็ใส่ลอบไว้เนาะ ปู่เนาะ
เออ ใส่รอบใส่ไส้ดักไว้
อาใส่ลอบไว้ในสระ น้ำไหลเข้าสระก็ได้กินปลา ได้กินกะปู ใส่อิหยังนะ
<coughs> ไถนาไปก็ตัดของนำเดะล่ะแต่กี้
เออไซเนาะ เขาเว้าเนาะ ใส่ไซไว้
ตัดของไปก็ใส่แอวไปนำไถนาไปนำมันก็ มันก็กบเขียดมันก็เต้นหลบตีนควาย
อืม อืม อืม
หลบขี้ไถเราก็คุบเอาบ่เต้นไปไกลเดะ
บางที
เต้นบาดเดียวมันก็เซา
บางทีใส่เบ็ดไว้ในสระยังได้กินปลา <chuckles> บ่ได้ใส่มองก็ได้กิน
เออ
<chuckles> อะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณปู่ผ่องนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ